สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับคุณเนียนะครับก็ ในคลิปนี้นะฮะเรา จะมานะครับสอนนะครับ เช็ดหมวกกันน็อกนะครับโดยใช้วิธีของมิสเตอร์บ้านหนึ่งนะครับไม่จะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับนะเดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะ นี่เลยนะที่เราจะ มาทดลองกันวันนี้นะว่ามันจะเงาจริงหรือเปล่านะ เฮ้ยผมเคยใช้นะแต่ผมยังไม่ spoil นะฮะก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ นะฮะ โอเค เปิดมาแล้วนะฮะเราไม่ได้ช่วยขาย ไม่ได้จ่ายนะครับเพื่อผิดนะฮะถูกแล้วนะเดี๋ยว เราจะ เอาผ้ามาก่อนครับเสียหกชิบหายเลยเดี๋ยวขอ จุ่มก่อนนะ เฮ้ยได้ยินป่ะเนี่ย โอเค เดี๋ยวขอจุ่มก่อนนะ ข้างๆนี้ก็เป็นคอมนะฮะ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกนะ เดี๋ยวเช็ดตรงไหนดีว่า ไอ้ผมทำแบบบ้านๆเลยอะไม่ต้องเหมือนใครนะ เราแบบเป็นของตัวเราเองนะนี่ดูนะ อันนี้ นี่นะ เราก็ถูไปงั้นเลยครับนี่ เฮ้ยรู้สึกว่ามันเงานะ เราก็ถูๆแบบฉโลมมันนะ ถ้าคลิปหน้าจะเป็นยังไงต่อนะก็เดี๋ยวเราดูกันนะ เนี่ย เดี๋ยวขอถูก่อน นะดูดิเฮ้ย หกแล้ว เหมือนมันจะลบรอยขนได้บางรอยนะถ้ารอยใหญ่มันจะเป็นรอยบากเลยแบบมันไม่ออกเลยนะ เป็นรอยไม่ออกอยู่แล้วไงมันไม่ใช่ขนนกนะ เข้าใจไหม มานั่นแหละฮะ โอเค เฮ้ยเนี่ยมีรอยบากเต็มเลยผมไป โค่นกับจักรยานมานะ ดูดิ ฮะ มันก็ได้อยู่นะ ใส่ผมเช็ดเร็วไปมันมีนี่นิดหน่อย นะ ลบได้บางรอยนะเปื้อนไหมเนี่ยที่นอนจะเปื้อนไหมเสียงลมเข้าขออภัยนะฮะ อาจจะใส่หูชิวก็ได้นะโอ้ยเท้าผมโดนละโทษทีครับขอโทษครับ ชิวมันเอ้ยดูดิ ฮะ ชิวมันผมมองไม่เห็นหรอกใช่ไหม ชิวมันเหมือนเคลือบแล้วนะดูดิ นี่ไม่ใช่อะไรนะทำถ้าต่อไม่สุภาพไงขออภัยด้วยนะก็ทำแบบสไตล์ของผมนะไม่ต้องเหมือนใครเว้ยเราเป็นของเราเองอ่ะ คือไม่ต้องแบบ เวอร์วังอลังการมากมันดูไม่สมส่วนไม่สมประกอบอ่ะ จะเบาไปมากไปก็ไม่ดีอะทางสายกลางอะเฮ้ยเขาสอนเริ่มมาละ <laughs> เฮ้ยโอ้โหเป็นรอยชิบกายละ ชิบไก่ละชิบไก่ละนะ ฮะดูดิ ผมถูไปของผมเลยนะเนี่ย มันรอย อันนี้เป็นว่าจะหาชิวใหม่อยู่นะใครมีชิวของรุ่นนี้ก็มานะชิวแบบลายสวยๆหน่อย ก็พอนะเรียก ไม่น่าเป็นรอยจักรยานเลย ดังไปแล้วขออภัยนะเสียงบอกไปก็ขอโทษด้วยนะ เยี่ยเปื้อนหมดแล้วแล้วก็
朝闻夕死暮成雪，人生得意须尽欢。奔流到海不复回，君不见高堂明镜悲白发。莫使金钟空对月。朝闻夕死暮成雪，人生得意须尽欢。
โอ้ดูนี่สิครับ <laughs> ดูดิ
แล้วเป็นควยอะไร
นี่ฮะ ก็เงาอยู่นะถ้ามีรอยบากถ้าใหญ่ๆก็แบบว่า คือมันจะเป็นรอยอย่างนั้นไปเลยฮะเหมือนแผลในใจเลยนะนะเนี่ยก็รวมๆก็เงาๆอยู่นะในกล้องอาจจะไม่เห็นนะแต่ในสายตาผมดูแบบมันเงามากนะฮะ เนี่ยก็ ครีม Cana ครับเขาไม่ได้จ่ายผมนะฮะอันนี้ผมซื้อมาจาก Shopee นะฮะ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ไว้ให้ในเมนต์เนาะโอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ โอเคนี่ครับเหมือนใหม่เลยนะอันนี้ผมไป <laughs> ที่ติดค้างมา130 บาทนะโอเคครับก็เป็นไงบ้างครับเนี่ย ดูดิ เห็นหรือเปล่า เนี่ยเงาเลยเงาตาแตกเลย ถ้าไม่โดนฝุ่นนะข้างนอกนี่โดนฝุ่นเต็มเลยฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยว แค่นี้คงไม่มีอะไรมากเลยนะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่ จะกดไลค์นะกดซับให้ผมด้วยครับกับคนแบบเดินดินเขาอย่างผมด้วยครับโอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ เป็นกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการอัดคลิปต่อไปด้วยครับเอ้ยอย่าลืมกดแชร์ด้วยดีนะฮะเพื่อรับข่าวสารใหม่จากช่องคุณเนี้ยบนะครับโอเค ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะผมก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ